จังหวะบังเอิญน่ะตอนนั้นตั๊กเป็นแล้วจังหวะแบบว่านักข่าวมาสัมภาษณ์เราพอดีในจังหวะที่เราเป็นอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้หาหมอเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นไงใช่ก็เลยแบบเบื่อไปหมดเลยนักข่าวมาสัมภาษณ์บอกไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่ในวงการแล้วเบื่อแล้วอะไรเงี้ยลาอะไรเงี้ยจะไปอยู่กับลูกจะดูแลลูกอย่างเดียวอะไรเงี้ยจะแบบ
เออ เออ ลา อืม อืม
เชื่อไหมว่าไปไปทำงานอ่ะแม่ไปอัดรายการก่อนบ่ายคลายเครียดอ่ะรายการตลกอ่ะ
เออ
แต่หนูนั่งร้องไห้ แม่นั่งร้องไห้นะลูก
ทั้ง
แม่ ประกาศเลิกทำงานในวงการ
หลายปีมาแล้ว
ที่บอกอยากไปอยู่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่าง
คือ
นางอยากจะ
จ้า
งี้ใช่ไหม
ไปใช้ชีวิต slow life
คือในตอนนั้นนะที่ประกาศออกมาจะเลิกทำงานเนี่ยเพราะว่าจังหวะนักข่าวอะมามาสัมภาษณ์เราพอดีเลยแต่ว่าลูกเข้าใจไหมว่าในช่วงจังหวะนั้นอะแม่เพิ่งมีลูก
อืม
และแม่เป็นซึมเศร้าหลังคลอด
มันยังไงมันซึมเศร้าเพราะอะไรก็ก็มีคนอยู่ไม่ใช่เหรอ
คือซึมเศร้าหลังคลอด เออไม่ใช่
มันเป็นภาวะฮอร์โมนพี่พี่หอย
ฮอร์โมน
อ๋อเหรอ
คือผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยฮอร์โมนในร่างกายมันจะแบบผลิตแบบมันสวิงไปมา
สวิง
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดเรารู้ไม่ไม่เท่าทันมันนะมันมันก็จะแบบว่าเมืองนอกเนี่ยถึงขนาดว่าผู้หญิงบางคนฆ่าลูกตัวเองเลยนะ
อ่า เฮ้ยเหรอ
มันมันมันเครียด
ใช่ครับ พอหลังจากที่รู้ตัวเองไงแม่ก็มาศึกษาอ๋อเขาเรียกโรคมึนมึนชาวเส้นอะไรเงี้ยเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเออเออมึนชาวเส้นคือเรียกว่าภาวะหลังคลอด
มึนเชลเซน อาการอาการ
มันจะเศร้า
ของตั๊กเลย
มันจะเศร้าดิ่งดิ่งมองอะไรก็เศร้าไปหมดแล้วกะลูกนี่เราก็จะเครียด
ดิ่งดิ่งเงี้ยเหรอ
ครับ
กลัวเลี้ยงเขาไม่ดีจะจะภาวะพะวงแบบบ้าบอกลัว
อ่า อ่า
กลัวไปหมดเพราะว่าตอนที่ตั๊กเลี้ยงลูกเนี่ย หอมใช่ไหมแม่ไม่ให้ลูกเหยียบพื้นเลยนะกลัวเชื้อโรค
อ้าว อ๋อเหรอ
เอาแล้วทำไงอุ้มอุ้มตลอด
เป็นขนาดนั้นเลยอุ้มอยู่ตลอดเวลาใครมามาหาที่บ้านหรือเพื่อนมาหาหรือสมมติหอมไปหาแม่ที่บ้านแม่ให้ลูกมาแตะตัวน้องภูนะไปเป็นขนาดนั้น
อุ้มตลอด
กลัวว่าจะติดเชื้อโรค
เลยนะพี่ ตั๊กอะทะเลาะกับพี่นุ้ยอะพี่นุ้ยอะเสียโทรศัพท์มือถือไปไม่รู้กี่เครื่องเลยเฟี้ยงอะเพราะทะเลาะกันเรื่องลูกเนี่ยเพราะเราเรามากมากเกินไป
อืม อืม
มากเกินไป
อ่า
มากเกินไปเลยเครียดแบบไปไปหมดเลยเนี่ยซึ่งตอนนั้นอะเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าควรจะต้องไปหาหมอนะแต่ตอนนั้นไอ้ไอ้ความที่ไปหาหมอไม่มีอยู่ในสมองเลยไง
อ๋อ
เออ
แต่ว่าคนในบ้านนะก็ไม่มีใครเข้าใจว่าเออเนี่ยมันคือภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
และหลายคนนะอย่างอย่างดาราหลายคนนะบางคนถึงขนาดไปวิปัสสนาเลยนะ
เออ
ที่หนูเล็กไงตอนหลังคลอดอ่ะ
อืม
เป็นเหมือนกันเหรออาการเดียวกัน
ไอ้อุ้ย มันมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อาการไม่เหมือนกัน
เออ
ไอ้นี่ไม่ทำเลยไม่ทำงานเราหวาดระแวงไปหมด
บางคนเป็นมากเป็นน้อย ใช่เออเออ
ช่วงมีข่าวตอนนั้นว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อ๋อมันเป็นมันเป็นภาวะหลัง
เออจำดี ว่าซึมเศร้า
อ
คลอดเป็นแบบ
ต้องอย่าถือสาแล้วต้องเข้าใจ
ืม ครับ
ต้องเข้าใจตรงนั้นแล้วจังหวะบังเอิญเนี่ยตอนนั้นตั๊กเป็นแล้วจังหวะแบบว่านักข่าวมาสัมภาษณ์เราพอดีในจังหวะที่เราเป็นอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้หาหมอเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นไงใช่ก็เลยแบบเบื่อไปหมดเลยนักข่าวมาสัมภาษณ์บอกไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่ในวงการแล้วเบื่อแล้วอะไรเงี้ยลาอะไรเงี้ยจะไปอยู่กับลูกจะดูแลลูกอย่างเดียวอะไรเงี้ยจะแบบ
เออ เออ ลา อืม อืม
เชื่อไหมว่าไปไปทำงานอ่ะแม่ไปอัดรายการก่อนบ่ายคลายเครียดอ่ะรายการตลกอ่ะ
เออ
แต่หนูนั่งร้องไห้ แม่นั่งร้องไห้นะลูก
ทั้งทั้งที่คนอื่นตลกตลกตลก
รายการตลกอ่ะแต่อีนี่นั่งร้องไห้เป็นหนักมากอ่ะแต่เป็นหนักมาก
อืม แล้วก้าวข้ามตรงนั้นมาได้ไง
ต้องขอขอบคุณพี่กิ๊ก พี่พี่
สมมุติกิ๊ก
เพราะว่าวันหนึ่งอะตั๊กอาจจะนั่งเงี้ยนั่ง แบบคนสังกตายเลยจนพี่กิ๊กเขาสังเกต
อืม อืม
เป็นอะไรวะคำนั้นเหมือนเป็นมาเปิดโลกเราเลยอะคำว่าเป็นอะไรวะเพราะในขณะเดียวกันไม่มีใครมาถามแค่นั้นเองคำนั้นเองอะทุกอย่างในในตัวตั๊กก็พรั่งพรูหมดเลยเล่าให้พี่กิ๊กฟังหมดเลยว่าเราเป็นอะไรยังไงยังไง
เออ เออเออ
เราไปน้ำตาไหลไปเราไปน้ำตาไหลไปอะไรเงี้ยอ่าพี่กิ๊กเขาเลยเข้าใจอ๋อทำแบบนี้ไม่ได้นะตั๊กต้องหาหมออะไรเงี้ยแล้วพี่กิ๊กก็สอนว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบ
เออเออ อ่า